สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำการทำวัคซีน พิษสุนัขบ้านะครับพิษสุนัขบ้าเทียม อันนี้เป็นตัววัคซีนก็จะ ทำมาเป็นผงนะครับเป็นผง อันนี้เป็นน้ำกลั่นนะครับน้ำกลั่น24 ซีนะครับเราฉีด ตัวละร่อง4 ซีนะครับ1โดสต่อกับร่อง4 ซีนะครับต่อ1ตัว ซึ่งนี่วิธีการผสมครับอันนี้จ่ายเข็มเบอร์18ผสมกับ ทำการผสมวัคซีนกับการคิดออกมาเลยครับ จะคิดออกมาพุ่งลงไปนิดนึงครับ เที่ยวออกมาจ่ายอื่นก็ได้ครับ เที่ยวนั่นเลยก็ใส่เข็มผสมกับ นะครับดึงลม มาสักตีตีกลึงครับ เราก็ทิ่ม ก้าวไปเลยบีบลม ก็มันจะดันมาเองเลยครับ ดึงมาเลยได้ครับสัก5 หรือ 10 อย่างนี้เป็นกระตัง โอเค แล้วก็ เต่งตึงเนี้ยครับในวงกลมเนี่ยเป็นการเจี้ยงไอ้ก้าวมากลางรูเนี่ยครับไอ้เจี้ยงก้าวกลางรูแต่ว่าเนื้อวัคซีนมันจะ ได้หมดนะครับ นะครับเราก็เต่งไปเลย นะครับ นี่ก่อนกลางแก้งนะครับ เอารูไหมครับในแก้งเลย เนี่ยครับมันจะดันก้าวไปเองเลยครับเห็นไหม ก้าวในรูนี่ครับ รูกลางๆเนี่ย เราก็เร่ง